วันนี้ก็ ตลาดนัดอีกหนึ่งวันครับ วันที่เจ็ดเดือน มิถุนายนนะฮะมาที่ ร้านเล็กๆที่วางกันอยู่ที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยฮะนะ ชื่อว่า N Plant Cafe นะ นั่นก็มาขายดูไม้ราคาถูกกันมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็มาดูกันไม้สวยๆนะเนี่ยใครชอบตระกูล ไม้ฟอกอากาศนะ เนี่ยยางอินเดียดำเนี่ยร้อยห้าสิบเอง ด่างก็เท่าไหร่ ร้อยใช่ไหมเนี่ย ร้อยแปดสิบราคาไม่ต่างกันเยอะนะไม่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 ต่างมากมาย เนี่ย ใครชอบตระกูลพวก ไม้นำโชคต่างๆโชว์โขดโชว์หัวเนี่ยนะ เด็ดๆเลยฮะไม้ พวกนี้ราคาร้อยเดียวราคาร้อยสี่สิบถูกๆฮะ อันนี้ใบใหญ่ๆนี่คืออะไรเนี่ย
บัวผาค่ะ
บัวผาโอ้โห
ค่ะ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ สองสอง
ตัวนี้มะยม
มะยมเงินมะยมทอง
มาเงินเงินทองแปดสิบบาทเองนะ เนี่ย นี่ฮะ ราคาไม่แพงนะฮะไม่แพง อ่าตัวนี้คือ
นะคะ เศรษฐีเรือนทอง
เศรษฐีเรือนทองอยู่ที่ห้าสิบบาทเองพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเพชรน้ำหนึ่งป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพชรน้ำหนึ่งแล้วร้อยยี่สิบ เนี่ย
ต้นใหญ่แล้วนะคะ
อันนี้มาดู
ใบแดงหลอดใหม่ก็แดงค่ะ
กวักพระพรหมนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทโอ้โหก็ถือว่าไม่ไม่แพงนะไม่แพง อ่ะอันนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เรียกอ่าชื่อ
นะคะชื่อต้นอะไร
เปปเปอร์
เปปเปอร์หยก
อ่าเปปเปอร์หยก เปปเปอร์หยกก็คือใบเขาเขียวเหมือนหยกเลยนะฮะ อันนี้โอ้โหกระถางเนี้ยสามสิบบาท เป็นไม้ที่ถือว่าเพาะง่ายใช่ไหมเนี่ย ชำชำชำก็เกิดเนาะอืม
ทำง่ายใช่ไหมคะทำง่ายตัด
อืม อืมก็น่าเลี้ยงเหมือนกัน เดี๋ยวนะน้าเล็กสนตัวนี้อยู่ อ่าเดี๋ยวดูพาดูอันอื่นก่อน นี่ตระกูลแก้วกาญจนาต่างๆนะ อันนั้นคล้า ใบละ
ใบละร้อย
ใบละร้อยไม่แพงฮะใบละร้อยแต่ราคาเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้อะไร
ตัวนี้เอ่อ เงินเต็มบ้านค่ะ
เงินเต็มบ้านนะซื้อไปเนี่ยรวยแน่นอนฮะใครซื้อไปเนี่ยรวยแน่ๆเงินเต็มบ้าน
ใบเขาจะเทา
ราคาอยู่เท่าไหร่นะ
ๆราคาขายห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทโอ้ย
สวยค่ะ
ถูกมากๆครับถูกมากๆเลยช่วงนี้
เงินเต็มบ้าน
เนี่ยเนี่ย
เอามาให้ต้นได้ไหม
อืมนะอ่าลูก
เอาเงินเต็มบ้าน
อ่าลูกค้า
รับไหมคะ
จองแล้วรับเลยฮะรับเลยรู้ว่าเงินเต็มบ้านรวยแน่ๆ นะ นี่ แล้วมาดูตระกูลพวก ไม้เล็กๆน่ารักอ่ะไม้เพาะเองร้านนี้เขาเขาเพาะชำเองไงถึงราคาถูกฮะ เนี่ย ออมต่างๆเนี่ยเห็นไหมยี่สิบบาทเอง นะ พรมกำมะหยี่พรมญี่ปุ่นนี่ยี่สิบบาทเอง โอ้โหถือว่าถูกมากๆเลยฮะ นี่ดูตระกูลพวกออมเนี่ยใหญ่ขึ้นมานิดสี่สิบบาท เห็นไหมโอ้โห
รถจอดไกลไหมคะ
ถูกเหมือนได้ฟรีฮะอย่างเงี้ย ถูกมาก
ลูกค้าเป็นสแกนจ่ายค่ะ
ๆนี่ตระกูลบอนสีอันนี้เป็นลูกไม้ใช่ไหมฮะ อ่าลูกไม้เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
เนี่ยกระถางก็
ลูกไม้จอมทัพ
อ่าโรยลูกไม้จอมทัพด้วย
ค่ะ มันจะมีเหมือนแม่ก็มีนะคะ
เนี่ย อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่อต่างจากแม่ก็มีค่ะหกร้อยห้าสิบค่ะ
อืม เนี่ย กระถางละร้อย เนี่ย
จะต่างจากแม่
เนี่ยอ๋อเนี่ยต้นแม่ฮะต้นแม่ของ
ไม่ค่ะมันมันมันต่างมันต่าง
จอม อ๋อมันคล้ายคล้าย
มันมันแผลงไปอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วก็มาดูนี่ ชายชนตอนนี้หกร้อยบาทใช่ไหมฮะ
หมดแล้วค่ะ
อืมสวยๆ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ โดนคว้าไปแล้วฮะเนี่ยเจ๊ก็เอาไปแล้วเนี่ยเรียบร้อย เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยหกร้อยบาท นะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้เอาป้ายออกไม่รู้
อืมนะเอาไปไปด้วยป่ะ
<laughs>
อืมอ๋อ
เอาออกวะ
อ่านี่ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ โอ้โหเยอะแยะเลยฮะนะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ เอ่อฟิโลทอง
ค่ะที่โลทอง
สี่สิบบาท
ค่ะ
กระถางใหญ่เท่าไหร่
เข้ากันล่ะค่ะ
อ๋อเท่ากันโอ้โหทั้งใหญ่เล็กก็ราคาสี่สิบบาท
ค่ะ เอา เอาไปขึ้นหลักเลยค่ะ เอาไปขึ้นหลัก
อืมขึ้นหลักแล้วนะใครที่
เอาไปขึ้นหลักให้สวย
สนใจเนี่ยอือ ร้านนี้ราคาถูกครับเพราะว่าเจ้าของเขาทำเองทำเอง นะ อ่ะมาดูที่อยู่หลังร้านเนี่ย อันนี้คือ
Silver นางแก้ว
นางแก้วก็คือ ลิ้นมังกร silver นะฮะนะ
เป็นลิ้นมังกร
ราคาอยู่ที่
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทโอ้ยถูกนะถูกมากเลยฮะนะ เนี่ย เนี่ยเตยเตยทองเท่าไหร่นะ
ไอ้ทองห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทเนี่ยและตัวนี้
เข้ากันกับเออ มันคือ Song of
ตัวนี้เอ Song of
Song of India ค่ะ
India นะ Song of India ถ้าเป็น Song of Jamaica จะเป็นสีเขียวนะนี่แหละฮะนะ ราคาห้าสิบบาทโอ้ยพี่น้องถูกจัง ส่งออนไลน์ไหมเนี่ย อ่ามีคนสนใจก็ทักไปที่ N Pan Cafe ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ นี่ฮะนะ อ้าวเดี๋ยวนาเล็กเอาเอาสักต้นหนึ่ง มาดูแล้วนะ
ต้นไหนดีคะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดู จะเอาต้นนี้หรือต้นนี้
เอาไปคู่เลยค่ะลดให้สี่สิบบาท
อืม เอา
ต้นละยี่สิบพอ
เอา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 เลยเอา
เอาไปคู่หนึ่งสี่สิบบาทเลยค่ะ
อ่าแม่ค้าบอกว่าใจดีให้เลย สองกระถาง
เดี๋ยวมันก็แตกใหม่
สี่สิบบาทนะนาเล็กจะเอาไปเลี้ยงเป็น อ่าไม้แขวน นี่ไปเลี้ยงเป็นไม้แขวนแบบ ใส่ ลังอะใส่ลังแบบแขวนอะสวยๆอืมนี่ฮะ ลงทุนวันนี้ลงทุนไปสี่สิบบาทหนักมาก
เดี๋ยวไปปักข้อ
อ่าครับเดี๋ยวไปปักข้อชำนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะนาเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ